ข่าวราษฎรสำนักกันหน่อยครับ วันนี้เป็นเรื่องน่าห่วงใยจริงๆครับสุดท้ายนี้ นั่นก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นลูกเป็นหลาน เอ่อหมอเหรียญทองนี่ ผมว่า แกเป็นหมอเองต้องตรวจประสาทเหมือนกันนะ ว่าปกติดีหรือเปล่า คือวันนี้ แกประกาศ ใครก็เป็นอริราชศัตรูทั้งนั้นเออแปลกแฮะ เรื่องฮกกี่บะหมี่นั่นก็เอาทีแล้วทำให้ร้านฮกกี่ขายดิบขายดี ปรากฏว่า วันนี้ประกาศอะไรครับ รองเท้านันยางเป็นอริราชศัตรูอีกแล้วเออดูสิครับ ไอ้ที่ผมเอาข่าวนี้มาเนี่ยท่านอย่าเพิ่งมาทึกทักเอาว่าสุนัย ทำไมโยงทุกเรื่องกับวังไม่ใช่ครับ ติ่งวังเองเขาโยงเอง ผมยังบอกนึกในใจว่าเอ๊ะ ขอโทษนะ เรื่องส้นตีนแท้ๆดันปีนไปถึงวังได้ยังไง รองเท้านันยางฟองน้ำตาช้างดาวใครก็รู้จักทั้งนั้น เขาก็ทำมาค้าขายของเขา เขาไม่เคยไป ละเมิด เรื่องราวของราชสำนักเลยครับ แล้วอยู่ๆวันนี้ ก็ไปโยงเขา ว่าไปกระทำกับราชสำนัก ด้วยอะไรครับ คือรองเท้านันยาง เขาผลิตรองเท้า เรียกอะไรวะ เป็นรองเท้า สีชมพูอ่ะผมก็เรียกไม่ถูก นะครับ ปรากฏว่ามีการตั้งคำถามเยอะแยะผมพูดสั้นๆกันแล้วกัน บอกว่า จะ ผลิตล็อตนี้ไปแล้วเนี่ยจะผลิตอีกเมื่อไหร่เขาบอกอีกแปดปีค่อยผลิต แค่นี้ครับ คำว่าแปดปีเนี่ยมันโยงไปถึงกษัตริย์ได้ยังไง เขาก็อ้างว่าแปดปีเนี่ยเขาหมายถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ว่าไป แต่ว่า ไอ้กองเชียร์ประยุทธ์อ่ะ ไอ้กนกอ่ะ ไอ้ท็อปนิวอ่ะที่ประยุทธ์ชอบนั่งดูทีวีมันเพราะเหตุนี้มั้ง มันก็โพสต์เรื่องราวบอกว่าไปกระแนะกระแหนประยุทธ์ครับ พอบอกไปกระแนะกระแหนประยุทธ์เท่านั้นนะครับทีนี้โยงใหญ่เลย โยงบอกว่า รองเท้านันยาง ไม่ได้อวยพรเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสนั้นในโอกาสนี้ไปใหญ่เลยครับอ๋อนี่ตกลงใครไม่ได้ไม่ได้อวยพรนี่กลายเป็นหนึ่งหนึ่งสองหมดแล้วไม่จงรักภักดีหมดเลย นี่กำลังหาเรื่องให้กับ วังแท้ๆครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ เอ่อ คนอย่าง คนอย่างหมอเหรียญทองหรือคนอย่างไอ้เจ้าหมอวันลงคนอย่างติ่งวังนี่ทำทำอาการแบบเหมือนคนบ้า หาเรื่องให้กับชาวบ้านโดยเอาวังมาเกี่ยวข้อง ผมไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง อาจจะเป็นหนึ่ง เป็นเพราะ พวกนี้ก็อยากจะแสดงตัวให้วังเห็นว่าฉันจงรักภักดี หรือสองวังเขาชอบอย่างนี้ จากการที่พูดบอกกล้ามากเก่งมากขอบใจ การแสดงออกของรัชกาลที่สิบที่หน้าวัด พระแก้วจำได้ไหมครับวันที่หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนั้นหนึ่งเมษหนึ่งพฤศจิกา ที่ชุมนุมเสื้อเหลืองกันนะนะ ปีปีหกสามเนี่ย ผมบอกว่าคำว่าพูดว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจเนี่ยนี่คือการ แบ่งศัตรูระหว่างประชาชนกับวังแล้ว แล้ววันนี้พวกหมอเหรียญทอง พวกติ่งวังทั้งหลายไอ้ช่อง กนกพวกนี้ ก็กลายเป็นตัวกระตุ้นครับกระตุ้นให้เกิดอย่างนี้วังไม่พังเหรอผมถามหน่อย หาเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆ เรื่องรองเท้านันยางเขาผลิตเรื่องเอาเขาเรียกว่ารุ่น เนื่องจากเพลงพิงเวอร์นอนของแบ็คพิง กำลังดัง เขาก็เลยเอาเพลงเนี้ยมาผลิตรองเท้าสีชมพูกับดำออก ออกขาย ท่านดูนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ผลิตขายไปแล้วแสนกว่าคู่ หลังจากที่หมอ เหรียญทอง โจมตีเขาเห็นไหมครับ เพียงแต่เขาบอกว่าแล้วจะผลิตอีกเมื่อไหร่เขาบอกยังไม่ผลิตจะ หลังจากผลิตล็อตนี้ไปแล้วก็อีกแปดปีค่อยผลิตใหม่ ไปโยงเรื่องประยุทธ์เดี๋ยวนี้ตกลงเรื่องประยุทธ์นี่กลายเป็นเจ้าแล้วเหรอ ประยุทธ์อยู่มาแปดปีศาลรัฐธรรมนูญให้พักหน้าที่ ใครพูดไม่ได้แล้วใช่ไหม กลายเป็นว่าการพูดอย่างนี้เท่ากับ เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแล้วเหรอเออมันเลอะไปใหญ่แล้วครับแล้วโยง แล้วก็ ลงเอยด้วยไหน ด้วยว่า แจ้งสรรพากรให้ตรวจสอบภาษี เออผมว่าคนเขาทำมาค้าขาย เขาจะโฆษณาเขาจะคิดแก๊กเรื่องโฆษณาอะไรก็เป็นเรื่องของเขานี่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกษัตริย์เลยครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยผมถามหน่อยว่า กษัตริย์ยังปล่อยให้ทำไปเรื่อยๆก็แสดงว่าให้ท้ายอะสิ ให้ท้ายหมอเหรียญทองให้ท้ายไอ้หมอวรงค์ ให้ท้ายไอ้พวกติ่งวังทั้งหลายที่หาเรื่องกับประชาชน เขาทำมาหากินเขาโอ้โห ผมเด็กๆผมก็ รองเท้าของเขานี่ทนที่สุดและชอบกันมาก อยู่เป็นบ้านนอกกันนะครับเป็นนักเรียนนี่ ซื้อรองเท้าเขาใส่แต่คู่หลายตังค์นะตอนเด็กๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้โฆษณาให้แต่เมื่อเป็นเรื่องแล้วก็ถือโอกาสเล่าให้ฟัง เขาก็เสียภาษีครับ พ่อค้าทั้งหลายที่เขาทำมาหากินเขาจะโฆษณาอย่างไงเพื่อให้ของเขาขายได้ดีขึ้นขายได้มากขึ้นเขาก็เสียภาษีมากขึ้นก็เป็นเงินให้แก่ราชการ แล้วนี่เอาอำนาจรัฐไปรังแกเขาอย่างนี้มันจะถูกเรื่องได้ยังไงนี่แหละครับที่มันเป็นปัญหาใหญ่มาก และวันนี้ขอโทษนะครับ วังก็มีปัญหาที่ประชาชนเขาตั้งคำถามเยอะแยะไปหมด แล้วก็ตอบไม่ได้ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยควรมาหาทางเรื่องแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นวันแม่ แม้วังก็เป็นตัวแบบโอ้ไปเยี่ยมลูกๆก็ไปเยี่ยมสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์นะครับแล้วก็ โฆษณาให้ประชาชนไปรักแม่อย่างนั้นอย่างนี้ในวันแม่ แต่ว่าโลกสมัยใหม่มันมีข้อโต้แย้งอ่ะ คนในราชสำนักบางคนไม่เคยเจอแม่เลย ตั้งแต่ออกจากแม่มา สิริวัณวลีนี่ตามข้อมูลข่าวสารบอกไม่เคยไปเจอคุณแม่ยุวธิดาเลยนะอย่างนี้เป็นต้นเอาเขาก็โต้แย้ง หรือ อย่างกรณีวันต่อต้านการสูญหายนะครับ ของสหประชาชาติ เนี่ยเขาก็โต้แย้งมาแต่ว่าเอาโอเคครับคนที่โต้แย้งมาเนี่ยครับปวินนะ เขาก็ถามบอกอ้าวแล้วคนที่หายไปไหนอ่ะน้องก้อยหายไปไหน เป็นวันผู้สูญหายสากลนะต้องตามนะเนี่ยอ้าวเห็นไหม วังก็ตอบไม่ได้ เขาก็แย่มาอย่างนี้ แล้ววันนี้ที่ผมออกรายการไปที่อ่านความเห็นท่านเนี่ย เมื่อวันพฤหัส ปรากฏว่ามีคนถามความเห็นผมมาบอก แล้วคุณสิรินทิพย์สิริวัลละหายไปไหน ผมยังไม่มีเวลาวันนี้เวลามันน้อยผมก็เลยบอกเอ๊ะเอา เมื่อท่านถามมาแล้วผมดูแล้วก็เก็บรายละเอียดเพราะอ่านข่าวอ่านความเห็นท่านสดๆตั้งแต่วันพฤหัสนะครับก็เลยเอามาให้ท่านดู ท่านอาจจะเข้าไปค้นดูได้นะครับใน ข่าวหลายๆอย่างท่านกด Google ดูได้เลยครับแต่เฉพาะอันนี้ผมเห็นอยู่ในของ เฟซบุ๊กของคุณธนพลอิ๋วสกุลนะครับ สิรินทิพย์สิริวัลอยู่ตรงไหนในวันผู้สูญหายสากล น่าสนใจวันนี้ นะครับวันสถาบันปรีดีพนมยงค์ นะครับเขาจัดงานขึ้นมา คุณสิรินทิพย์นี่เป็นผู้ที่สูญหายที่แปลกที่สุด ไม่เข้าหลักเกณฑ์อย่างอื่นเลยแต่หายไปเฉยๆครับ เขาบอกว่าการหายตัวของสิรินทิพย์นั้นทำให้สามีของเธอคือชาลีอินทรวิจิตรสามีแต่งเพลงเมื่อเธอจากฉันไป ขับร้องโดยพรพิมลธรรมสาร นี่ใช่เจ้าก้อยหรือเปล่าเนี่ยสสปทุมที่เป็นงูเห่าไปแล้วเนี่ย โดยใช้ทำนองเพลง ออบรีของเดวิดเกต เอาเป็นว่าหายไปเพราะอะไรพอรู้กันแล้วนะครับเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ ท่านไปหาอ่านดูนะครับปรากฏว่าชาลีอินทรวิจิตรที่เป็นสามีนี่ก็เสียชีวิตไปแล้วเมียก็ตายไปแกก็เศร้าใจอยู่ยาวนานนะครับ คุณธนพลบอกบอกเป็นในในครับ บอกเป็นในในไปดูเองนะครับนะขอบพระคุณนะครับ